โจทย์กำหนดให้ x และ y เป็นจำนวนเต็มบวก โจทย์ให้สมการมาสองสมการและให้เราหาว่า x บวก y มีค่าเท่าใด เราให้สมการแรกเป็นสมการที่ 1 และอีกสมการหนึ่งเป็นสมการที่ 2 จากสมการที่1เนี่ยเราจะได้ว่า x เท่ากับ 2y บวก 8 เราให้เป็นสมการที่ 3 เราแทนค่า x ด้วย 2y บวก 8 ลงในสมการที่ 2 เสร็จแล้วนำ y คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ ใช้ 2 ตัดทอนทุกพจน์ และจัดรูปสมการจะได้ว่า y กำลัง2บวก 4y ลบ 12 เท่ากับ 0 แยกตัวประกอบได้ y บวก 6 กับ y ลบ 2 ดังนั้น y เท่ากับบวก 2 และลบ 6 แต่โจทย์กำหนดให้ x และ y เป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้นค่า y เท่ากับลบ6เนี่ยก็จะไม่ใช้ y ตัวเดียวที่เราจะใช้คือ y เท่ากับ 2 เราแทน y เท่ากับ 2 ลงในสมการที่ 3 ก็จะได้ว่า x เท่ากับ 12 ดังนั้น x บวก y ก็เท่ากับ 14